องุ่นมาจ้า ได้องุ่นไร้เมล็ดมาทุกคนค่ะ แวะตลาดไปรับสาวน้อยเมื่อกี้เนาะจ้า แวะตลาดก็เลยซื้อองุ่นมานำนะคะ ล่างก็จะใส่อันนี้ไว้เลยนะคะทุกคน ตะแกรง องุ่นมาจ้า ฉ่ำๆหวานๆฉ่ำๆเลย หวานๆฉ่ำๆ อืม น้ำก็แห้งๆไหลแห้งดีขนาดเลยน้ำ จะล้างสองน้ำนะทุกคน อันนี้แก้วกาแฟเอาขึ้นไว้ก่อน ล้างสองน้ำ เทลงไปเลย อ่า เรียบร้อยแล้ว ใส่ตะแกรงไว้ เรียบร้อยนะคะทุกคน นะคะ พี่น้องสวัสดีจ้า องุ่นได้มักองุ่นมากกะล่างแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่งกินไปกินมาเหลือ พวงนี้แหว่งไปครึ่งนึงเนาะพี่น้องจ้าอืมซิม ขนาดว่าซิมนะนั่งกิน ลูกสาวก็มาเล่นผมให้นะคะทุกคน องุ่นไร้เมล็ดทุกคนค่ะพวงงามๆเลยจ้า โลละเก้าสิบบาทนะคะทุกคนสาวเดือนไปซื้อหลังเลิกเรียนนะเนาะ นะพวงงาม อันนี้ก็ลูกมันร่วงเนาะพี่น้อง ลูกร่วง ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนล้างสองน้ำ เรียบร้อยนะคะ อ่าสาวน้อยก็เลิกโรงเรียนมาแล้วล่ะ เลิกเลิกโรงเรียนมากับ บอกไปหาอาบน้ำอาบหนองแล้วพี่น้องเลยมื้อนี้อากาศเย็นเนาะจ้ะเนาะ ต้องอาบแต่เว้น แล้วมาจับผมเล่นผมแม่บ้าน ขออนุญาตมัดผมก่อนเด้อพี่น้อง มัดผมก่อนมาเล่นผม ไปอาบน้ำแล้วล่ะไปใส่เสื้อผ้า นะคะ มื้อนี้ก็อากาศหนาวอากาศเย็นเด้อพี่น้องเลย คือเก่านั่นล่ะเกาะสมุยก็ได้ ครึ้มมาอีกล่ะพายุนะจ๊ะ เพิ่นว่าพายุเข้าเกาะสมุย แม่นอีหลีพี่น้องเพราะว่าฝนตกมาสามสี่มื้อเลย เลี่ยง เออไปส่งกันลูกสาวไปโรงเรียนสายก็บ่เป็นหยังดอกครูเว้าไปโลด ครูก็บ่ได้เว้าหยังนะคะทุกคนเออ ไปส่งสายอีหลีละพี่น้องสาวเดือนไปส่งเพิ่นก็ได้ วันนี้ก็ไปได้ซื้ออุปกรณ์การเรียนเพิ่นนะเอาใบบิลไปให้ครู ถุงทงถุงเท้า อืม เอาบิลไปแลกเอาเงินมาสองร้อยยี่สิบบาทนะทุกคน เออ ค่าอุปกรณ์การเรียนเพิ่นก็ได้ถุงเท้านั่นแหละ แนวสำคัญถุงเท้านี่ประจำเลย นะ ขาดขาดหายหายจักหายไปไสพี่น้องเลย นะ ไปล้างมือก่อนจะสิมากินองุ่นบายอันผมเมื่อกี้นี่เนาะ ล้างมือก่อนพาพี่น้องไปล้างมือก่อนมานั่งกินองุ่นจักหน่อยก่อน นะคะทุกคน เอาอันนี้ไปเก็บพร้อมแล้ววะตะแกรง ตะแกรงใส่องุ่นเมื่อกี้นี่เก็บอันนี้พร้อม น้อยๆก็บอกกินให้เบิดได้ลูกชิ้นก็ได้ยังเหลือไม้นึงอยู่ มื้อแลงก็สิจังไปทิ่มขยะ เอาทิ่มโลด มื้อแลงอันนี้อันเป็นน้ำล้างองุ่นไปซื้อแล้วเอาออกนะคะ สะอาดในหม้อเฮานะคะยังสองอันนี้แหละ ตั้งขาโทรศัพท์สาวเดือนก็พังแล้วโอ้พี่น้องเลย เลยบ่ได้ทำคลิปเลยมื้อนี้กะ บ่มีขาตั้งโทรศัพท์พี่น้อง แล้วเราบ่ไปหวีผมก่อน หวีผมใส่กางเกงให้เรียบร้อย ไปหวีผมเลย หวีผมให้เรียบร้อยเลย หาเบิ่งติล่ะ หาเบิ่ง หวีอยู่หั่น ข้างนอกหาเบิ่งดู นี่ในกระเป๋านี่แหละแม่ว่าหวีนะไปหวีผมให้เรียบร้อยก่อน อืมนั่นแหละ อาบน้ำแล้ว เอาไว้
อย่าเพิ่ง
หวีผมให้เรียบร้อย ไปใส่กางเกงให้เรียบร้อย
อ๋อหนูลืมใส่
อืม
นี่สวัสดีค่ะ
ใส่กางเกงใส่เสื้อผ้าเอาแบบ ตรงนี้มันขาดไปหาเปลี่ยนใหม่นะลูก ชุดนี้มันขาด ขาดกระเป๋า เปลี่ยนใหม่ได้เร็ว อืม สวัสดีค่ะพี่น้องก่อน
สวัสดีค่ะ
อืมกระเป๋าขาดเห็นปะ อีหลาไปเปลี่ยนเด้อ ไปไปเปลี่ยนชุดใหม่ไป
มีค่ะบ๊ายบาย
อืม อืม ใส่กางเกงใหม่เปลี่ยนใหม่ ไม่ว่าใส่กางเกงขายาวก็ได้นะมันหนาว อืม อากาศแห้งเย็นแห้งหนาวอยู่ อืม เอาน้ำจิ้มเข้าไปไว้ในตู้เด้ออืม น้ำจิ้มหนูน่ะ ถุงเท้าไว้ลูก อืมถุงเท้าวางไว้ตรงนั้น ข้างล่างก็ได้ไว้ใส่ ล่าง
เอ้า
อืม นะเอาตลับข้าวไปไว้ที่ล้าง อันนี้คือกินบเบิร์ดสว่ากินเบิร์ดล่ะ นะ ใส่ว่ากินเบิร์ดแล้วผัดขึ้นยังอยู่น้ำนะ
กินเสร็จแล้วไปเติมน้ำ
อ่ะเอาไปวางไว้ในกระเป๋า เอาไอ้ซอสเธอนะไปใส่ตู้เย็นไว้ลูก ซอสนะไปใส่ตู้เย็นแล้วก็อันนี้ไป
ผมยังพันกันอยู่
อันนี้ไปไว้อืม ซอสเอาออกมาก็ต้องไปไว้ ซอสอัน กี้พี่น้องอืม พอเราออกมา กินกับลูกชิ้นนั่นแหละ น้ำจิ้มลูกชิ้นบะหมี่เนี่ย หวานฉ่ำเลย
โอ้ยเอาหน่าเอา
อืม
เอาเอาเอา
ไปเปลี่ยนสูตรไหมลูกไปเปลี่ยนสูตรไหมลูกไป เอาอันนี้ไปไว้ก็ในตลับไปไว้ทางล่างมองล่างถ้วยเนอะ นี่ตลับแล้วก็ ซอสนะไปใส่ตู้เย็นไว้ ไป
นี่ค่ะองุ่น
อืมไป ไปแล้ว
หวานเด้อ หวานเกินทั้งน้ำเปรี้ยว
เอาซอสไปไว้ด้วย อันนี้ถุงนี่พลาสติกยังดี เปิดเอาใส่ขยะเลยกับข้าวเธอน่ะ เทใส่ขยะดีๆนะ มดมดแห้งหลาย มดหลายพี่น้องถุงอันนี้ก็เสียไว้ถ้าใส่ นะคะถุงพลาสติกดีๆเฮา มดก็แห้งหลาย
เปิดโทรศัพท์ให้หนูก่อน
เอาไอ้นี่ซอสไปใส่ตู้เย็น ซอสไปใส่ตู้เย็น อืมทำงานช่วยแม่ นั่นแหละ อ่า
แม่เปิดโทรศัพท์ให้หนูก่อน
ไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวแม่เปิดให้ ไปเปลี่ยนชุดอันนี้บ่เอาชุดนี้บ่เอาบ่สวยไปเปลี่ยนใหม่ใส่เสื้อผ้าใหม่ เปลี่ยนใหม่เลยไปเบิ่งข้างนอก ใส่เรียบร้อย แล้วจังสิมาล้างงานช่วยล้างซ้ำนะคะทุกคน ถ้วยชามเขามีเท่านี้แหละเพราะว่าล้างไปแล้ว สองรอบแล้วทุกคนหางานบ้านงานเรือนสาวเดือนก็ได้เนาะจ้ะ นะคะเมื่อนี้ก็กินไปแล้วกาแฟ กาแฟกินแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็สิไปเล่นข้างนอกพี่น้องเลย อาบน้ำตะเวน ให้เพื่อนอาบน้ำตะเวนสิไปข้างนอกเมื่อนี้ไปธุระกับพ่อใหญ่ไปเล่นข้างนอกจังหน่อย โดนๆออกจากบ้านเธอนึงพี่น้องวันศุกร์
ไม่ไปหนูจะอยู่กับไอ้ฟ้า
ส่วนมากกับวันศุกร์นะคะทุกคน
ไอ้ฟ้าอยู่ที่บ้าน
นะคะ เออพี่ฟ้าอยู่บ้านก็ต้องไปเพราะว่า ไปเล่นกับแม่ แม่ไม่มีเพื่อน
ไม่เอา
ไปรีบไปใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อน
หนูไม่อยากไป
เร็วๆไปใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนจ้ะ
แม่แม่ก็เล่น
ใส่ขายาวก็ได้ไปลูกไปใส่ขายาวเด้อ
แม่ก็เล่นปูดิ
เออไปไป
ปูมันก็มีแค่
ไปก่อนไปก่อนไปใส่เสื้อผ้าก่อน ไปใส่ขายาวมันหนาว
ไม่ไปได้ไหม
ใส่ขายาวมันหนาว
หนูจะดูทีวี
เร็วๆ ใส่เสื้อใส่ขายาวเด้อหนาวอีหลีพี่น้องบรรยากาศนะคะ
หนูไม่หนูขอไม่ไปได้ไหม
รีบใส่ก่อน กำลังใส่เสื้อผ้า เพราะว่าว่าสิไปเล่นพูลน่ะนะทุกคนหรือว่าเพิ่นเอิ้นว่า พูลนะคล้ายๆสนุกเกอร์เนาะทางนี้เขาเจ้าเอิ้นพูลเนาะจ้ะ ฮะพ่อใหญ่เราก็ไปเล่นประจำดอกอยู่บาร์เนาะจ้ะเนาะ
ไม่ต้องไป
สาวเดือนก็ไปไปเล่นน้ำ ดนๆดอกจังไปพี่น้องส่วนมากก็สิไปเฉพาะวันศุกร์ วันนั้นมื้อลูกสาวหยุดเรียนเนาะจ้ะเนาะ ดนๆจังไป ส่วนมากคันพ่อใหญ่เราสิไปก็ให้เราไปผู้เดียวล่ะที่ผ่านมาก็ได้ สาวเดือนบ่ได้ไปนำนะคะ
ไปคนเดียว
เอาใส่เสื้อเร็วๆใส่เสื้อ
พี่ชอบไปคนเดียว
เออเออบออย่ามาอย่ามาบอกคนอื่น
ไม่ไป
เอออย่ามาบอกคนอื่นว่าคนนั้นคนนี้ไม่ต้องไปแบบนั้นแบบนี้ไม่เอา
ไม่อยากไปอ่ะ
อืม ไปใส่เสื้อให้เรียบร้อย อืม บ่อยากให้แม่ไปเพิ่นอยากให้แม่อยู่สาวเดือนว่า บ่ต้องมาบอกพี่น้องนะ อืม จะมาบอกคนอื่นไม่ได้ตัวเองไม่ไปอ่ะ บ่อยากไปก็ต้องไปเพราะโดนๆเทื่อนึง เออเพิ่นบ่อยากไปพี่น้องเพิ่นอยากให้สาวเดือนอยู่นำสาวเดือนบ่อยากอยู่ปานใดว่าโดนๆไปเทื่อเนาะจ้ะเนาะเอาวันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะอ่ะสวัสดีพี่น้องก่อน มาสวัสดีพี่น้องก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะเพิ่นเปลี่ยนชุดใหม่แล้ว